ปังไม่ไหว เปิดแปดอันดับดาราจีนหญิง ทำยอดขายถล่มทลาย หลังขึ้นปกนิตยสารประจำปี สองพันยี่สิบสี่ โดยนับเฉพาะที่ทำยอดขายได้เกิน หนึ่ง ล้านเล่มเท่านั้น จะมีใครที่ติดอันดับกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ แปด ไปลู่ ทำยอดขายได้ สี่จุดสามสี่ ล้านหยวน โดยไปลู่นั้นเป็นนางเอกเบอร์ต้นของวงการบันเทิงจีน ที่ช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา เธอได้รับความนิยมอย่างมากจากซีรีส์ของเธอ ส่งผลให้เธอนั้นได้ขึ้นปกนิตยสารดังอย่างมากมาย ทำให้ยอดขายทะลุล้านเล่ม และทำเงินได้เป็นจำนวนมากทีเดียว อันดับ เจ็ด อู่เซียนหวี ทำยอดขายได้ เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ล้านหยวน เธอนั้นเป็นไอดอลและนักแสดงสาวที่มักจะถูกเลือกให้ขึ้นปกนิตยสารดังอย่างมากมาย และสามารถทำยอดขายได้สูงสมกับชื่อเสียงและความนิยมของเธอ แถมแต่ละปกก็ยังสวยมากอีกด้วย
You can get it however you want, get it. I'm feeling you still.
อันดับ หก เจ้าลู่ซือ ทำยอดขายได้ เจ็ดจุดสามหก ล้านหยวน เธอนั้นเป็นนางเอกสาวที่ครองใจแฟนๆได้อย่างมากมาย ทั้งในจีนและต่างประเทศ เธอเป็นตัวท็อปของวงการอีกหนึ่งคนที่มียอดขายในการขึ้นปกนิตยสารอย่างเกินคาด ทำรายได้มากมาย จากความนิยมที่เธอมีนั่นเองค่ะ อันดับ ห้า หยางจือ ทำยอดขายได้ สิบจุดหกเจ็ด ล้านหยวน เธอนั้นเป็นนางเอกเบอร์ต้นของวงการบันเทิงจีนอีกหนึ่งคน ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง และขึ้นปกนิตยสารอยู่บ่อยครั้ง แถมหลายครั้งก็ยังทำยอดขายได้เกินเป้า บอกเลยว่าเธอคนนี้ปังสุดจริงๆ
She's indecisive. She can't decide.
สี่ หวีซูซิน ทำยอดขายได้ สิบหกจุดสี่สอง ล้านหยวน นางเอกสาวที่ทั้งสวยและน่ารักมีเสน่ห์ ครบเครื่องในคนเดียว เธอนั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกเลือกให้ขึ้นปกนิตยสารดังๆมากมาย และได้รับยอดขายอย่างล้นหลามทุกครั้ง สาม หลิวหวี่ซิน ทำยอดขายได้ สิบเก้าจุดศูนย์หก ล้านหยวน เธอเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงไม่น้อยในวงการบันเทิงจีน มีแฟนคลับที่ติดตามและมอบความรักให้อย่างมากมาย ทุกครั้งที่เธอได้ขึ้นปกนิตยสารจึงไม่แปลกใจที่ทำยอดขายได้ดีไม่แพ้คนอื่นเลยล่ะค่ะ สอง ตีลี่เลอปา ทำยอดขายได้ ยี่สิบจุดสองหนึ่ง ล้านหยวน นางเอกสาวตัวท็อปของวงการบันเทิงจีน ที่ไม่ว่าจะถูกเลือกให้ขึ้นปกนิตยสารอีกกี่ครั้ง ก็ทำยอดขายได้อย่างล้นหลาม จากแรง support ของแฟนๆ รวมไปถึงความนิยมที่ไม่เคยลดลงของเธอด้วยนั่นเอง หนึ่ง จีจิงอี ทำยอดขายได้ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ล้านหยวน นางเอกสาวเบ้าหน้าฟ้าประทาน ที่ไม่ว่าจะขึ้นปกนิตยสารไหนก็ได้รับความสนใจจากแฟนๆอย่างมาก โดยความสวยสง่าที่หายากเกินใครเปรียบ ปกนิตยสารของเธอจึงได้รับความนิยมอย่างมากเลยล่ะค่ะ